แล้วตอนนี้นะครับพวกเราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ปั้นทรายโลกนะครับ
ใช่แล้วล่ะครับอยากจะบอกนะครับสาวๆครับว่าจุดเริ่มต้นของนิทรรศการนี้นะครับเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับซึ่งปีนั้นเนี่ยเป็นปีมหามงคลนะครับเฉลิมพระชนมายุ แปดสิบ พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นเองครับและอย่างโซนที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนครับนั่นก็คือโซนที่เขาปั้นเกี่ยวกับไดโนเสาร์ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยเป็นทรายหมดเลยนะครับ ก็คือเขาจะปั้นตามความชอบของศิลปินที่มาปั้นอย่างศิลปินคนนี้เนี่ยเขาชอบไดโนเสาร์ก็จะปั้นไดโนเสาร์นั่นเองครับตรงนู้นก็มีหลายอย่างที่น่าสนใจตามไปดูกันดีกว่านะครับ
เลยครับ
This for the cars with the bass go boom. This for the club with the packed out room. In a minute I'ma push to the limit. Pedal to the metal, here we go, vroom vroom. Here we go, vroom vroom. Here we go, vroom vroom. Pedal to the metal, here we go, vroom vroom. So if you think you can keep up, drop that, boom. We came here.
นี่ครับโซนที่ผมพูดถึงนะครับผมก็เกี่ยวกับเรื่องราวของวรรณคดีและทุกคนเห็นไหมครับเรือที่เห็นอยู่นี่คือเรืออะไรครับ
สุพรรณหงส์
ถูกต้องเลยครับทุกคนครับนั่นก็คือเรือสุพรรณหงส์ที่สำคัญสาวๆดูนะครับว่าเขาเนี่ยใส่รายละเอียดความสวยงามในรูปแบบของไทยดูการแกะสลักสิครับ จะมีความอ่อนช้อยเป็นลายกนกลายไทยต่างๆ
ต้องแบบว่าอัดทรายเป็นแบบแข็งๆก่อนแล้วค่อยๆแกะเหรอคะ
แล้วค่อยๆแกะนะครับทรายพวกนี้จะมีอายุอยู่ได้เจ็ดปีครับ
ค่ะอยากทราบว่าถ้าแบบหลังจากเจ็ดปีแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง
มันก็จะทลายลงมาครับแต่ว่าเสร็จแล้วพอทลายลงมาแล้วเขาก็จะทุบทิ้งแล้วก็สร้างขึ้นใหม่เลยครับ
สร้างขึ้นมาใหม่ ปิดท้ายโซนของผมนะครับผมด้วยภาพเลทสิบแปดบวกสาวๆหันหลังไปมองเลยครับ
น่ากลัวมาก
เออนี่เขาเป็นทรายนะครับทุกคนครับแล้วก็ยังทำมาเป็นเหมือนน้ำตกลงมาแบบนี้นะครับ
พี่แบมรู้ไหมครับว่าตัวนี้ตัวอะไร
ไม่รู้ว่ารู้แต่ตัวเนี้ยตัวนี้หนุมานใช่ไหม
ครับอันนี้เป็นลูกของหนุมานชื่อมัจฉานุครับ
โอ้ยเก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ครับก็จะมีอยู่ในทะเลก็มีหางมีครีบครับ
อ๋อใช่ใช่เพราะว่าหน้าตาเหมือนกันแต่ว่ามีครีบ
완벽하지 않아도 나만을 아껴줄 그런 남자 shy boy.
ส่วนโซนนี้นะครับก็เป็นวัฒนธรรมจากทั่วมุมโลกเลย คัดมาเด็ดๆมาอยู่ที่นี่ ตรงนี้ก็เป็นวัฒนธรรมของจีนครับ ด้านนั้นก็เป็นกรีกโรมันครับผม ลองเดินดูก่อนครับ
ส่วนห้องนี้นะครับเป็นงานปั้นที่แสดงสถานที่สำคัญจากทั่วโลกนะครับ
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าที่เนี่ยสวยทุกโซนเลย
ใช่นี่เกินเจ็ดปีแล้วนะ
ภารกิจเข้า
ภารกิจเข้ามาแล้วเหรอ
ขุดแซะแงะ
ขุดแซะแงะ
ภารกิจขุดแซะแงะ กติกา แต่ละทีมจะต้องช่วยกันปั้นทราย ในส่วนที่ทีมตัวเองรับผิดชอบให้สวยที่สุด ทีมใดทำได้สวยงามที่สุด จะเป็นผู้ชนะในภารกิจนี้ทันที
โอ้
เราจะทำได้ไหมเนี่ย
เอาเป็นว่าทุกคนพร้อมไหมครับ พร้อม ลุย ลุย
ได้รับภารกิจกันเรียบร้อยแล้วสำหรับสี่หนุ่มไอทีนคลับ และสี่สาวแคนดี้มาเฟีย ช่วงหน้าเรามาดูกันว่า ภารกิจจะสนุกแค่ไหน และพิธีกรคนใดจะได้เป็นหนุ่มโดนใจประจำสัปดาห์ห้ามพลาดนะครับ